พืชน่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่เป็นทั้งไม้ประดับ นะครับ แล้วก็เป็นผักเป็นผลไม้ ได้เลยนะครับ อ่า พุ่มก็จะสวยนะครับ แล้วก็ใบสวยเป็นไม้ประดับนะครับ เสร็จแล้วก็ยอดเขาก็กินกับเป็นผัก ผักแอมนะครับ นะ กินกับน้ำพริกกินกับขนมจีนกินกับลาบ ได้ครับ รสชาติจะออกฝาดฝาดหวานๆนะครับ อร่อยกว่า พวกมันปูแล้วก็พวกผักติ้วอีกนะครับ นะ แต่นี่เขาเป็นต้นไม้ ต้นไม่ไม่ไม่ใหญ่นะครับเป็นไม้พุ่ม และไม่ไม่ใช่ล้มลุกนะครับเพราะอยู่ได้นานนะครับ นะ เสร็จแล้วก็ลูกเขาถ้าเขาสุกดำๆนี้กินก็ได้นะครับอร่อย รสชาติหวานๆเปรี้ยวๆมีวิตามินซีสูงนะครับ นะยอดก็เหมือนกัน นะยอดกินได้กินเป็นผักได้ ผลก็กินเป็นผลไม้ได้นะครับ อร่อยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดใครที่สายรับประทานผักนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ไปหามาปลูกไว้ ที่บ้านได้นะครับ แต่ปลูกก็ไม่ไม่ยากครับ เขาชอบอยู่กับร่มด้วยนะครับถ้าใครมีที่ร่มๆ ได้แสงแดดนิดหน่อยนะครับ ปลูกได้ อ่า เนี่ยครับ ยอดเขาถ้าสีอ่อนๆอย่างเงี้ยยอดเขาจะอร่อยมาก